สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ พวกเรา Alarm9 ครับกลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Talk-a-tive เทปที่
เทปที่5แล้วครับไม่น่าเชื่อนะครับ
ไอ้นั้นเอาไว้ตอนจบไหมคลิปนี้เราพูดถึงอะไรครับพี่มิน
คลิปนี้
สิงหาคมครับราศีสิงห์ครับ
ถูกต้องไอ้บ้า
ถูกต้องครับ
สิงหาคมมันมี 2 ราศี
มีสำคัญกว่านี้ไหม
สิงหาคมก็เป็นเดือนที่มีวันสำคัญมากของประเทศไทยวันหนึ่งนะครับก็คือ
คือวันราศีสิงห์นั่นเอง
ไม่ใช่บ้า โอ้ย เปลือง memory card เป็นเดือนที่มีวันสำคัญมากของประเทศไทยนะครับก็คือวันแม่นี่นะครับ
ใช่ครับผม
เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ
พระราชินีครับผม
พระราชินีครับผมก็นับว่าเป็นวันแม่แห่งชาติ
ใช่ครับ
นะครับก็เราเลยจะมาพูดถึงเรื่อง
เรื่องของแม่
คุณพ่อกัน
เอ้ย เรื่องห้อง
แม่ คุยเรื่องแม่กันครับก็ หลังจากที่พอโพสต์ขึ้นไปนะครับก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมากนะครับลูกๆยิงคำถามมาเยอะมากเลยนะครับดูดิมีอะไรบ้าง
สาระเลย นี่ครับ
เฮ้ยโน้ตทบหน่อยนะ
คำถามแรกนะครับตอนอ่านหนังสือเนี่ยแม่ไม่เคยจะเข้ามาเจอเลยแต่พออ่านหนังสือวางหนังสือปุ๊บเล่นเกมฟังเพลงนั่นน่ะแม่เปิดประตูเข้ามาเลยอยากรู้ว่าทำไม
อ๋อ เด็กๆผมก็เคยเป็นเหมือนกัน
เป็นอะไรเป็นแม่
เป็นแม่ใช่ไอ้บ้าเลย เบื่อโจ้ เหี้ย
ไอเวลาที่เราทำกันบ้านหรืออะไรเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอัตราส่วนที่น้อยหรือเปล่าสมมุติเวลาวันหนึ่งเนี่ยมี24ชั่วโมงกูเล่นไปแล้ว15ชั่วโมง
ไป โรงเรียน8ชั่วโมงรวมกันเป็น23ชั่วโมงแล้วยังไม่นอนเลยบ้า เล่นน้อยหน่อยเอาให้มันเป็นจริงหน่อย24ชั่วโมงแล้วเวลานอน8 ชั่วโมงเหลือ16ชั่วโมง 16 ชั่วโมงเนี่ยไปโรงเรียนอีก8ชั่วโมงแล้วเหลือ 8ชั่วโมง8ชั่วโมงเนี่ยน้องเล่นไปสัก6ชั่วโมงแล้วเล่นเนี่ยก็คือกินข้าวอาบน้ำคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเกม Facebook ฟังเพลงทุกอย่างทุกอย่างเลยดูหนังโป๊มั่ง
ลดเวลา 8 ชั่วโมง เดี๋ยวชั่วโมง อ่าฮะ อ่าฮะ ฟังเพลงหาเหวอะไรกันไป ดูดม้ามั่ง
เยาวชน
โหดจัง เหรอ
โอ้ย
บางคนอาจจะเล่นลีๆเข้าสารบ้าง
นี่เราไม่ได้เล่นแบบไทยกันมานาน
ก้าวสารลองนะ
โอ้ย สงสารแม่ที่มีลูกแบบเราเล่นไปสัก5ชั่วโมงแล้ว
เปอร์เซ็นต์ในการที่แม่เนี่ยเปิดประตูเข้ามาแล้วเจอเรากำลัง
ย่อมต้องเจอเราแล้ว
นั่งอ่านหนังสือเนี่ยน้อยมาก
ใช่
จะลองสถานการณ์ไหม
คือสมมติว่าน้องดวงซวยมากเลย
อ่ะ
คืออ่านหนังสือแทบตายแต่แม่ไม่เห็น
จำลอง
พอเล่นปุ๊บนึงเนี่ยเห็นเลยพี่ให้น้อง test ครับ
สมมติผมเป็นแม่
หยิบเกมให้มาเล่นก่อนปกติเนี่ยพี่มินจะเล่นเกมนานมากเลยเล่นเล่นเล่นพอแม่เดินมาปุ๊บ
ทำอะไรอะมิน
ก็เซ็งใช่ไหมก็เซ็งใช่ไหมเพราะว่า
อ่า
ต้องทำ
เล่นเล่นเกมอยู่ทีนี้ถ้าพี่จะให้น้อง test เว้ย
อ่า
ให้น้อง test โดยการที่อ่านหนังสือนะครับอ่านทั้งวันเลยวางหนังสือแล้วหยิบเกมมาเล่น เฮ้ย
ทำอะไรอะมิน
แปลว่าแม่เนี่ย
มินเล่นเกมอีกแล้วเหรอ
ติดกอง ใช่ใช่
ทำไมเป็นลูกที่แย่อย่างนี้
ดวงน้องซวยจริงๆมีคุณวุฒิ
เราถามผู้รู้มั้งไหม
ใช่ครับ
มีวุฒิภาวะเลยนะครับ
ก็ขอเชิญพบกับวิทยากรคนแรกของเรานะครับต้องการจะบอกอะไรคุณแม่บ้างครับเชิญครับ
All of you alumni
ถึงน้องๆ
with
Alarm9 ทุกๆคนนะคะคำถามนี้ดีมากๆ แล้วก็ตอบไม่ยากเลย ความจริงแล้วคุณแม่ทุกคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เปิดประตูมาเจอแต่ลูกเล่นเกม คือมันช่วงเวลาที่ลูกอ่านหนังสือแม่ก็คงเห็นบ้าง ลูกหลายๆ คนก็อาจจะรู้สึกว่าแม่จะเปิดประตูเข้ามาดูผมอ่านหนังสือบ้างไม่ได้แล้วทำไมต้องดูตอนที่ผมเล่นเกมแล้วก็บ่นคืออันนี้ก็ต้องบอกคุณแม่ทั้งหลายนะคะว่าให้ชมลูกให้มากขึ้น ชมลูกพอๆกับที่บ่นลูกนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราชมลูกแล้วเนี่ยลูกก็จะเกิดแรงบันดาลใจ ว่าอ่านหนังสือแล้วแม่ชม
ก็ขอขอบคุณคุณ Oprah Winfrey มากนะครับ
ครับงานก็รัดตัวอยู่แล้วยังอุตส่าห์มาที่รายการเราก็ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมากจริงขอบคุณมากจริง
คำถามต่อไปครับทำไมคุณแม่ไม่ให้ดูฮอร์โมนครับ
โจได้ดูไหมฮอร์โมน
ซีซั่นนี้สารภาพเลยว่ายังไม่ได้ดูแต่ถึงกระนั้นยังไม่ได้ดูกูก็รู้เรื่องหมดแล้ว
ไม่ดู พี่มินได้ดูไหมครับ
ดูหมดครับครบทุกตอนเลย
ดูหมด นัดดูไหมครับ
ดูครับดู
คุณแม่ได้ห้ามไหมครับ
ไม่ได้ห้ามครับ
ไม่ห้ามโน้ตอ่ะ
ยังไม่ได้ดูครับ
ยังไม่ได้ดู
พี่ปองครับทำไมผู้ปกครองถึงไม่ค่อยอยากให้ลูกดูฮอร์โมน
ก็มันมีฉากซ้ำกันเยอะไง
พ่อแม่ไม่อยากให้ลูกดูคนซ้ำกันว่างั้น
จริงๆแล้วมันขึ้นมาตั้งแต่หัววิดีโอแล้วว่า 18 บวก
หัววิดีโอเห็นไวเลย
มันเป็นเงี้ย ปกติพี่มินนี่ใช้ดินสอนะหมุนเทปเอากอเทปเอานะครับ คือไอ้18บวกเนี่ยน้องๆอาจจะคิดว่าเป็นสัญลักษณ์
ต้องดูเกิน 18 คน
เฉยๆ
ไม่ถึงห้ามดู
ใช่แล้วเลยบอกว่าแม่วันนี้แบบหนูชวนเพื่อนมาตั้ง19คนแม่ไม่ให้ดูอ่ะเพื่อนต้องกลับบ้านหมดเลย มึงใช้สมองนะครับ เขาบอกว่าไอ้18บวกคือความยาวของหนังเรื่องนี้มี18นาทีขึ้นไป
อ๋อ
นานนะมึงจะเยี่ยวมึงจะอะไรตั้งแต่ก่อน
เดี๋ยวไม่ได้เข้าเรื่องสักทีเนี่ย
แล้วทั่วไปอ่ะยาวเท่าไหร่อ่ะ
อะ ทั่วไปก็คือก็ทั่วไปครับ ตามใจมึง
ไปไม่ถูก
ปกติมึงแบบจะชอบดูหนังยาวยาวสั้นอ่ะตามใจมึง
เอา
ไอ้บ้า
ทั่วไป มาถามกันหน่อยอยากรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยละครเมืองไทยหรือว่าหนังภาพยนตร์อะไรก็ตามเนี่ย มันควรจะมีเรื่องการสะท้อนสังคมไหม
ผมว่าควรว่ะก่อนหน้าที่จะมีไอ้เรื่องเนี้ยผมว่าเหมือนกับพ่อแม่พยายามแกล้งปิดตาตัวเองอยู่ ยุคนี้มันเป็นยุคที่การสื่อสารมันไปเร็วมากไม่มีทางที่พ่อแม่จะไป สกัดได้หรอกถ้าห้ามเขาดูฮอร์โมนเขาอาจจะไปทำจริงเลยก็ได้เพราะนั้น <coughs> แทนที่จะห้ามลูกอ่ะก็นั่งดูกับลูกนั่นแหละ
อืม
ถ้าเป็นพี่มินเนี่ยถ้าพี่มินมีลูกแล้วลูกพี่มินมาขอดูฮอร์โมนเนี่ยให้ดูไหม
ให้ดูสิ แล้วก็ดูพร้อมลูกด้วยเลย แล้วก็ น่าจะวิจารณ์ไปพร้อมๆกับลูก
ถ้าลูกขอดูเองอ่ะได้ไหมบอกไม่เอาพ่อเขินเขามีฉากแบบจึ๊กๆกันเนี้ยเขินได้ไหม
เขินทำไม ในเมื่อมันไม่ใช่หนังโป๊อะ
อืม
เออ มันคือหนังธรรมดาที่ใครก็ดูได้ ถ้าเกิดว่าดูคนเดียวก็จะมาคุยกับลูกทีหลังมากกว่า
ก็
มองว่าปิดกั้นไปก็ไม่ได้ประโยชน์ บอกให้เขาเรียนรู้แล้วก็ดูแลตัวเอง และรับผิดชอบเรื่องราวต่างๆ เองเป็นดีกว่า
นอกจากความเห็นของพวกเราเนี่ยยังมีความเห็นของผู้เชี่ยวชาญในการทำหนังเลย
อืม
จากฮอลลีวูดเลยทีเดียว
ฮอลลีวูดเลยทีเดียวเป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อมดแห่งฮอลลีวูด
ครับผมก็เชิญวิทยากร การจัดเรตติ้งละครไทยเนี่ยก็มีการจัดมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2550 แล้วนะ โดยกสท.หรือว่าคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ <laughs> ชื่อยาวเหลือเกินนะ โดยมีการจัดเรทเป็น 6 เรท ซึ่งฮอร์โมนเนี่ยก็อยู่ในเรทที่เรียกว่า 18 บวก หรือว่าถ้าคุณมีลูกที่อายุต่ำกว่า 18 เนี่ย คุณเองก็ต้องนั่งดูอยู่ด้วย ไม่ใช่ว่าเอาเวลาเนี่ยไปทำอะไรอย่างอื่น
ก็ขอขอบคุณ Steven Spielberg นะครับ
คำถามต่อไปครับ ทำไมคุณแม่เนี่ยชอบบ่นว่าไม่ทำไม่นู่นทำไม่นี่สักที แต่พอเราจะทำเนี่ยแม่ก็ทำตัดหน้าซะงั้น
อ่ะอย่างเงี้ยโจ้เก็บกีตาร์หน่อยสิโอ้ช้าจังเลยว่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น มีใครเคยเจอเคสแบบนี้บ้าง
ผมเคย ผมบางทีแบบว่าอยู่บนห้องอะไรเงี้ยนั่งทำงานเขียนงานอะไรไป แล้วบางทีแม่ก็บอกว่าอ้าวโจ้ช่วยถูบ้านหน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวถูผ่านไปสักประมาณ2 ชั่วโมงชั่วโมง2 ชั่วโมงผมกำลังนั่งทำงานเพลินๆอยู่แม่จะเริ่มเข้ามาถูในบ้านในห้องผมก็โจไม่ถูสักที
ใช่
เป็นอย่างนั้น
จริงๆแล้วเราอ่ะยังไม่ทำนั่นแหละช้ามาก
ต้องยอมรับนะว่าลูกๆเนี่ยเป็นมนุษย์เดี่ยวกันทั้งนั้น
ใช่ใช่ใช่
ว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำ
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบนี้
บางทีไม่ใช่แค่ช้านะบางทีลืมไปเลย
ใช่
บอกว่าเดี๋ยวก่อนแล้วก็ลืมไปเลย
ใช่
ทีนี้พอเราเคยลืมปุ๊บพอแม่บอกอะไรเดี๋ยวก่อนแล้วแม่จะเชื่อได้ไงว่าเราจะไม่ลืมอีก
แม่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ลืมแล้วก็ไม่ได้ทำแม่ก็เลยทำซะดีกว่า
ใช่
โน้ตเคยเจอไหม
แม่เหรอ
เคยเจอแม่ไหม
เคย
เคยไหม
เคย
เคยเจออะไร
เคยเจอแม่
นั่น
เราพูดเองคนเดียวเนี่ยอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือ เราก็ยังมีวิทยากรอยู่แล้ว
ท่านนี้เขาเรียกว่า
ของจริงนะ
กิตติมศักดิ์มาก
ของจริงครับอันนี้ก็จะมาแนะนำคุณลูกๆด้วยว่าทำยังไงกับเหตุการณ์นี้แล้วก็มาแนะนำคุณแม่ๆด้วยว่าถ้าลูกผัดผ่อนหรือผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยเราจะทำอย่างไรกันขอเชิญอาจารย์แม่ครับ
คือเด็กสมัยนี้เนี่ยมันเป็นมนุษย์เดี๋ยว คือเดี๋ยวก่อนสั่งอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวติดงานเดี๋ยวทำอะไร คือพ่อแม่บางทีก็รอจนผมนี่งอกไปหมด มันก็ยังไม่ลุกไปทำต้องเดินไปเขกกะโหลกมันนี่ คือสั่งอะไรควรจะต้องทำเดี๋ยวนั้น พ่อแม่จะได้ไว้ใจเราเนี่ยแต่พ่อแม่บางคนเนี่ยนะก็ต้องควรจะให้เวลาลูกอย่าไปใจร้อนอย่าไปเร่ง ไม่ได้ล่ะไม่ได้ต้องฝึกให้เด็กมีความรับผิดชอบด้วยตัวเอง จันแม่ขอฝากไว้ด้วยค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ ขอขอบคุณอาจารย์แม่หรืออาจารย์สุนีสินธุเดชะด้วยนะครับ
เป็นพระคุณมากครับ
เป็นพระคุณมาก
ค่ะ
นั่นเด็กๆคำถามสุดท้ายครับผมทำไมแม่ถึงชอบพูดว่าเราเสียงดัง แต่พอหนูพูดปกติเนี่ยแม่จะถามว่าฮะอะไรนะ
คือพูดดังก็หาว่าตะโกน
เออ
พอพูดเบาปุ๊บก็ไม่ได้ยินอีก
ไม่ได้ยินอีก
หนึ่งแน่ๆเลยก็คือผู้ใหญ่ก็หูตึงดิ
อะไรนะ
ใช่ไหม
อะไรนะ
ไอ้บ้าไม่ใช่ผู้ใหญ่ใช่ไหมตามผู้ใหญ่ก็อายุมากแล้วนะครับหูก็ตึงบาง
ตามอายุไข
อ่า
อย่างหย่อนอย่างนี้
อะไร
พวกหนังถุงใต้ตา
อ๋อจักรแลหย่อน
จักรแลหย่อนทำไมบู เดินไปปุ๊บเป็นเจ็ตแมน
<laughs>
อันนั้นหย่อนไป มึงอย่าเป็นคนเลยบ้า อันนั้นคือเรื่องแรกเรื่องร่างกายเรื่องที่สองเนี่ย คือการตะโกนเนี่ยผมว่ามันประกอบด้วยสองอย่าง
อืม
ตะกับโกนครับ
หนึ่งก็คือตะโกนใช่อันนั้นสองพยางค์บ้าการตะโกนเนี่ยมันประกอบด้วยความดัง
อ่ะ
กับสองคือน้ำเสียงความกระแทกกระทันเช่นสมมุติถ้าพูดเสียงดังกระแทกด้วยก็คือการตะโกนเฮ้ยโจ้
ความ อ่าฮะ เออ
มาทำงี้วะ
เออ
อย่างนี้คือการตะโกนแต่ถ้า พูดเหมือนเดิมเลย
อ่ะ
แต่ไม่มีการกระแทกกระทันแต่พูดเสียงดังเหมือนเดิมเฮ้ยโจ้ทำไมถึงทำอย่างนี้วะ
อ่า
ก็จะดูซอฟต์ลงมา
อันนี้การกระแทกหายไปโทนต่างกัน
ใช่ทีนี้ ถ้าสมมติยังกระแทกเหมือนเดิม
แต่นะแต่เสียงดัง
แต่เสียงเบาเสียงเบาเสียงเบากระแทกเหมือนเดิมเฮ้ยโจ้ไม่ทำงี้วะ
หายไปหายไป อ่า
ก็ยังดูโกรธอยู่ดี
ก็จะรู้สึกถึงการดุ
ก็รู้ถึงการโกรธดีแต่ว่าอาจจะทะเลาะกันต่อหน้าคนอื่นนี้ก็เลยไม่กล้าแต่ถ้าไม่กระแทกด้วยและเสียงเบาด้วยจะเป็นแบบนี้
อ่า
โจ้ถามว่าอะไรนะ
อะไรนะ
ไม่ยิน มึงพูดปะเนี่ยมึงพูดอะไรบ้า โจ้ทำไมทำกันนะ
อะไรนะ
เฮ้ยโจ้ทำไมทำกันนะ
อะไรนะ
โจ้
พอแล้ว
เพราะนั้นน้องต้องเลือกให้มันดีๆผมว่าทางที่ดีสำหรับคนหูตึงคือว่าใช้เสียงดังนั่นแหละแต่ว่าไม่กระแทกเสียงอ่ะอันนี้เนี่ยเรามีผู้เชี่ยวชาญไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญหรอกแต่ว่าคนที่ปฏิบัติตัวเป็นแบบอย่างที่ดี
อ่าฮะ อ่า เป็นคนที่เก่งมากนะเป็นทั้งพิธีกรเป็นเจ้าของรายการเป็นโปรดิวเซอร์
เป็นพิธีกร
เป็นนักคิด
เป็นนักกฎหมาย
นักกฎหมายเคยลงเลือกตั้งด้วยอย่างนี้
ใช่
เป็นนักต่อสู้
แล้ว
สิทธิมนุษยชนด้วยครับ
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้ภาษาด้วย
ใช่ก็คือว่าเธอพูดแบบว่าผู้หญิงอะพูดเรียบร้อยสุภาพแบบไม่มีการด่าทอใคร
คือ ใช่คือคัดมาจะเวลาพูดเนี่ยจะคัดแล้วว่ามีแต่คำเหี้ยๆ
ครับแล้ว ขอเชิญพบกับคุณลีน่าจัง
อย่าให้มึงแก่มั่งก็แล้วกัน มึงจะได้รู้ว่าคนแก่มันสมรรถภาพหูมันเสื่อม มันไม่ได้ยิน ให้ใช้ชีวิตเลี้ยงดูแกมาร่างกายมันก็ทรุดโทรม อดทนหน่อย ค่าน้ำนมกูยังไม่เคยคิดมึงเลย หูตึงนิดหูตึงไหนมึงทำบ่นกูเหรอ แล้วลูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ตั้งใจเจตนาจะด่าพ่อแม่ พ่อแม่ก็ต้องไปบ่นมันมาก ไม่งั้นมันแก่ตัวไปมันก็หูตึงเหมือนมึงอะแหละ ไม่ต้องไปว่ามัน ว่ามันเนี่ยก็ทำให้สมองเสื่อมรู้ไหม แกสวัสดีค่ะ
เย้
เย้
ขอบคุณคร
ขอัขอบคุณคุณแม่ลีน่านะ
บ
ใช่แล้วครับ
ครับ มีอะไรทิ้งท้ายในวันแม่หน่อยไหมครับ คุณปอมครับ
ก็ทำไมไม่เรียกกูว่าคุณวะ
คุณพี่ปอมครับ
<laughs> รักแม่ทุกวันครับตามภาษาดาราเขาบอกกันว่าอย่ายึดวันแม่เป็นหลักเฮ้ยแต่ว่ามันจริงนะเว้ย
ครับ อืม
นะวันนี้เราก็รักพรุ่งนี้เราก็รักเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเราก็รักอะไรเงี้ยก็
อืม
แล้วก็สำหรับคนที่เคยสูญเสียผมว่าจะชัดเจนมากนะครับน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ครบได้คือว่าอย่างผมเนี่ยเสียคุณพ่อไปแล้วนะครับโน้ตอ่ะ
อ่า ครับ อ่า
ใช่ครับเสียคุณพ่อไปแล้วครับ
คุณพ่อแล้วนะก็ บางอย่างที่เราตั้งใจจะทำเว้ยบางทีไม่ทันเว้ย
พ่อตายตอน2 ขวบทำทันปะ
มึงอาจจะต้องร้องให้เบากว่านั้นน่ะตอนนั้นมึงอาจจะเยี่ยวแตกให้นอนไปน้ำหน่อยนึง
องศาจะไม่ดีอะไรอย่างงี้
ขี้ มึงอาจจะต้องควบคุมขี้ให้ไม่เหม็นมาก
มึงเยอะเมื่อกี้ไม่จะซึ้งแล้ว
เพราะนั้นวันนี้จะทำอะไรเนี่ยรีบรีบทำนะครับกอดแม่ได้ก่อนเลย
ครับผม
เพราะว่านอกจากไม่ท่านจะแค่จากเราไปนะบางที ด้วยสังขารแล้วอะสมองอาจจะไปก่อนก็ได้นะอาจจะลืมว่าเราเป็นใครเฮ้ยมันเจ็บนะเว้ยเวลาแบบเราจะทำให้แม่แล้วถามแม่นี่ใครจำไม่ได้แล้วเงี้ยเศร้านะเว้ย
อ่ะ อืม
ประมาณนั้นนะครับมีเพื่อนบางคนที่คุณแม่เกิด อุบัติเหตุหรือป่วยเป็นโรคเงี้ยจำเขาไม่ได้แล้วหรือคุณแม่ไม่แข็งแรงเท่าเดิมที่จะพาไปเที่ยวไปไหนมาไหนได้แล้วเนี่ยแม่ง
อืม น่าเสียดาย
เศร้านะเว้ยเศร้ามากครับเพราะนั้นก็ดูแลแม่ให้ดีๆตอนที่เรายังทำได้นะ
อืม เพราะว่ากันว่าครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นเหมือนพระในบ้าน
ใช่
อยากทำบุญกับพระไปทำบุญกับพ่อแม่เราก็ได้
ใช่แล้วก็ เทปนี้นะครับพิเศษนะครับเราไม่ได้ร้องเพลงกันมาตลอดเทปเลยเพราะว่าเรามีเพลงพิเศษสำหรับคุณแม่นะครับโดยที่แต่งโดยไอ้โน้ต
ใช่ครับ
นะครับแต่งเองนะครับ
ใช่ครับ
มึงไหว้ใครวะ
ชื่อว่าเพลงอะไรครับพี่โน้ต
ไหว้แม่ชื่อเพลงว่าสองมือครับ
สองมือครับ ก็ขอลากันไปด้วยเพลงนี้นะครับสองมือพวกเรา Alarm9 ก็ขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ด้วยสองมือนี้ที่คอยประคองลูกน้อยเอาไว้ ด้วยสองมือนี้ที่คอยปลอบโยนเวลาลูกร้องไห้ ด้วยสองมือนี้ที่คอยปกป้องยามลูกหลับไหล ด้วยสองมือด้วยใจที่สร้างให้เรา เติบโต
ด้วยสองมือนี้ที่คอยห่วงใยให้เราอิ่มท้อง ด้วยสองมือนี้ที่คอยประคองให้เรานั้นก้าวไป ด้วยสองมือนี้ที่คอยก่อกุมให้เราอุ่นใจ ด้วยสองมือด้วยใจสร้างให้เราเป็น คนดี
เมื่ ถึงคราวลูกน้อยเติบโตแค่ไหน เท่าไร คิดไปสองมือเรานั้นยิ่งใหญ่เทียบฟ้า แต่ว่าความจริงไม่อาจเทียบเทียมสองมือ แม่นี้ที่สร้างให้เราเติบโตมา พระคุณล้นฟ้ามากมาย
สองมือลูกน้อยขอก้มกราบลงตรงเท้าแม่นี้ ด้วยสองมือนี้จะขอตอบแทนพระคุณที่มีให้ แต่สองมือแม่ยื่นมาเกาะกุมสองมือลูกไว้ แม่ไม่ต้องการอะไรแค่ลูกนั้นเป็น คนดี
ถึงคราวลูกน้อยเติบโตแค่ไหน เท่าไร คิดไปสองมือเรานั้นยิ่งใหญ่เทียบฟ้า แต่ว่าความจริงไม่อาจเทียบเทียมสองมือ แม่นี้ที่สร้างให้เราเติบโตมา พระคุณล้นฟ้ามากมาย สองมือลูกน้อยขอก้มกราบลงตรงเท้าแม่นี้ ด้วยสองมือนี้จะขอตอบแทนพระคุณที่มีให้ แต่สองมือแม่ยื่นมาเกาะกุมสองมือลูกไว้ แม่ไม่ต้องการอะไรแค่ลูกนั้นเป็น คนดี แม่ไม่ต้องการอะไรแค่ลูกนั้นเป็น คนดี